ถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ผู้มีอาวุโสพรรษา ทุกรูป เจริญพร ญาติโยม ผู้มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ทุกคนทุกท่าน ขอให้ท่านเอามือลงแล้วก็ฟังแบบสบายๆ อาตมาภาพได้รับการนิมนต์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ ให้มาบรรยายธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องของ ธรรมะประยุกต์สู่ความสำเร็จ ญาติโยมทั้งหลาย ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าคุยเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แม้แต่พระภิกษุสงฆ์ก็ตาม ที่บวชใหม่ วันนี้ก็ถือว่ามีพระสงฆ์บวชใหม่ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ มีอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรม ที่มานั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วย ธรรมะในทางพระพุทธศาสนาถ้าหากว่าเรารู้จัก นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ก็จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มหาศาล อย่างเหลือเกิน วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ธรรมะ ธรรมะในทางพระพุทธศาสนามีมาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ว่ามี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ด้วยกัน ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มีหลายท่านบอกว่าจะสามารถใช้ได้หมดหรือ เราเนี่ยชั่วชีวิต มีอายุไม่เพียงไม่กี่สิบปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีก็จะต้องเสียชีวิตแล้วเราจะใช้ธรรมะหมด แปดหมื่นสี่พัน ข้อหรือไม่ วิสัชนาคำถามนี้ก็แก้คำถามไว้ว่า จริงๆแล้ว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไม่ต้องใช้หมด ธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกให้เราใช้ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ท่านบอกว่าต้องรู้จักเลือกหรือว่าคัดสรรธรรมะ ในการปรับประยุกต์ใช้ในชีวิต เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม วันนี้จะขอเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังถึงอัตตชีวประวัติ ของอาตมาภาพ ของผมเองพระคุณเจ้าทั้งหลาย อาตมาภาพเป็นเด็กบ้านนอกญาติโยม ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน โยมมารดาเป็นคน อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นครึ่งฝรั่งครึ่งไทย ครึ่งเชียงใหม่ครึ่งเชียงรายเนี่ยแหละลูกครึ่งเหมือนกัน แม่เป็นคนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ สามสิบสี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยการคมนาคมเนี่ยลำบากท่านทั้งหลายไฟฟ้าไม่มี คุณโยมแม่นี่ก็จากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ข้ามดอยไป ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ดอยขุนแจเนาะข้ามดอยไป ก็ใช้วิธีการเดินท่านทั้งหลาย สมัยโบราณไม่มีรถเหมือนเดี๋ยวนี้ต้องใช้วิธีการเดินก็เดินข้ามดอยไป จากจังหวัดเชียงใหม่สู่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโบราณบอกว่าต้องเดินทางสามวันด้วยกัน แล้วก็ห่อข้าวแบกข้าวไปด้วย มืดตรงไหนก็นอนตรงนั้นหุงหาอาหารกินกันไปข้ามแม่น้ำสามสิบสองท่าด้วยกัน ก็ผ่านน้ำลัดเลาะป่าเขาลำเนาไพรไปอู้หลายสิบปีก่อนลำบากอัตคัดขัดสน พอไปถึงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็ไปสมัครเป็นลูกจ้าง มีโรงบ่มใบยาอยู่ที่ บ้านกู่ใกล้ๆกับสุสานชาพนสถาน อยู่ตรงนั้นนะตอนนั้นโยมแม่ก็อายุสิบสี่ปี ยังเด็กๆอยู่เลย แต่สมัยโบราณเขาไม่ได้เรียนหนังสือกันเหมือนสมัยเดี๋ยวนี้ อายุสิบสี่ปีโยมบิดาพ่อของอาตมาภาพก็เป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีสมัยนั้น เด็กๆอยู่เลยอายุสิบเจ็ดปี ก็มีอาชีพ เก็บยานี่แหละ ปลูกยาสูบเก็บยา เรียบร้อยแล้วก็ เอาไปขายที่โรงบ่ม เชียงรายเราจะเรียกเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆว่าพ่อเลี้ยงเป็นภาษาเหนือ คนเมืองจะฮ้องว่าพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ไปขายยาที่โรงบ่มยาเนี่ยนะ ขายไปขายมาก็เกิดมีจิตปฏิภาครักใคร่ กับลูกจ้างโรงบ่มยาเนาะ คงจะไปจีบกันแถวแถวโรงบ่มนั่นแหละสมัยโบราณเนาะ จีบกันไปจีบกันมาก็เกิดรักใคร่กันขึ้น ยินยอมตกลงจะแต่งงานสมัยโบราณไม่ต้องเสียสินสอดทองมั่นมากเหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะแต่งงานทีคิดมาก จะต้องมีสร้อยทองคำหนึ่งบาทใช่ไหมต้องมีแหวนมั่นต้องมีอุ้ยเยอะแยะมากมาย โบราณกาลของล้านนาเขาบอกว่าเสียผีเนี่ย ก็เสียผีก็คือแต่ละตระกูลก็จะมีผีปู่ผีย่าอยู่ตระกูลไหนมีผีปู่ผีย่ากินอะไรก็จะต้องไปเสียผีสมัยนั้น ก็ค่าตัวไม่แพงบอกว่าไปเสียผี ก็มีไก่อยู่สองตัวสตังค์เจ็ดสิบห้าสตังค์ได้เมียแล้วสมัยนั้นถูกอย่างนี้แพง นะเออถูกถูกสมัยแต่ก่อน แต่ว่าคนโบราณนี่เขาจะถือไม่เหมือนคนสมัยเดี๋ยวนี้โบราณนั้นผู้หญิงจะรักนวลสงวนตัวผู้ชายจะถูกต้องตัวผู้หญิงก่อนแต่งงานไม่ได้โดยเด็ดขาดไม่งั้นจะเสียผี จะต้องถูกปรับสินไหมถ้าหากว่าเป็นผู้ชายไปแตะต้องถ้าหากว่าญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงรู้หรือว่าฝ่ายหญิงโวยวายก็จะต้องไปเสียค่าสินไหมเขาเรียกว่าค่าเสียผี เรียกเอาเท่าไหร่ก็จะต้องจ่ายตามธรรมเนียมโบราณก็เรียกเอาตามผีต้นตระกูลจะเรียกเช่นหัวหมูบ้างไก่บ้างอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้เหมือนปัจจุบันต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน สมัยโบราณเป็นอย่างนั้น พอสองคนแต่งงานกันท่านทั้งหลาย ก็ แม่ก็ท้องได้ประมาณสามเดือน สมัยนั้นดอยหมอกนี่ก็อยู่ที่ตำบลสันสลี โอ้ธุรกิจดอยหมอกเจริญหว่านแร่สมัยโบราณนี่เขาทำเหมืองแร่กัน เหมืองแร่ในสมัยโบราณไม่มีเครื่องจักรเหมือนสมัยเดี๋ยวนี้ก็จะต้องขุดลงไปเหมือนขุดน้ำบ่อลึกๆขุดลงไป แล้วก็พอขุดลงไปก็จะต้องขุดตรงไปอย่างนี้ เวลาขุดตรงไปก็จะเอาไม้ไผ่ค้ำไว้ไม่ให้ดินถล่มลงมาเพื่อที่จะไปขุดเอาแร่ในชั้นใต้ดินขึ้นมา ขุดขึ้นมาก็สาวใส่ปุ้งกี่สาวขึ้นไปข้างบนผู้ชายลงข้างล่าง ผู้หญิงจะหว่านแร่อยู่เนี่ยหว่านแร่ ถ้าท่านทั้งหลายเกิดร่วมสมัยก็คงจะรู้จักแต่สมัยนี้คงจะไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่นั่งด้านหน้านี่คุณปู่ พ่ออุ้ยคงจะตันเอาบัดตันขนาดพ่ออุ้ยยังบัดตันดอกก๋อยเอาเจ้าค่ะ <laughs> เออเนาะ ที่หว่านแร่มันก็จะเป็นกระด้งอะนะทำด้วยไม้ หว่านหว่านจะเอาแร่ไว้เอาเศษหินเศษดินออกหว่านแร่สมัยก่อนเป็นอย่างนั้น โยมบิดาพ่อของอาตมาก็ลงไปแล้วก็ขุดอย่างเงี้ยรับจ้างเป็นรายวันวันละไม่กี่บาทวันละสามสิบบาทสามสิบบาทนี่ถือว่าแพงนะสมัยนั้นเนี่ย สามสิบบาทนี่แพงเพราะเป็นงานที่เสี่ยงผู้หญิงก็จะหว่านแร่อยู่ข้างบน แม่ของอาตมาก็ท้องอยู่กับบ้าน ไม่ได้ไปทำงาน ได้สามเดือน พ่อก็ไปลงขุดแร่ในหลุม วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักบนดอยเกิดน้ำป่าไหลหลากดินถล่ม ท่านทั้งหลาย ก็ทำให้คนที่อยู่ในหลุมเหมืองแร่เนี่ยขึ้นไม่ทัน ก็ตายไปจำนวนร้อยกว่าชีวิตด้วยกันถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ของอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็ไม่ได้ศพเป็นจำนวนมากได้ศพเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองร้อยกว่าคนเนี่ยแทบจะไม่ได้ศพขึ้นมาเลย แต่ละหลังแต่ละหลังบ้านในอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอแม่สวยแถวแถวใกล้ๆนั้นก็จะมีงานศพชนิดที่ว่าเผาโลงเปล่า เพราะไม่มีศพอยู่ในโลงตั้งโลงเอาไว้เอารูปติดไว้เขียนชื่อไว้ก็เผากันอย่างนั้นแหละ พ่อของอาตมาภาพก็อยู่อย่างนั้นแหละอยู่ในนั้นจนปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถที่จะหาเจอว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรก็เผาโลงเปล่าไป พอแม่ท้องได้สามเดือนแม่อายุสิบห้าสิบหกเนี่ยญาติโยม ก็ตามประสาเนาะอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวแกจะคิดยังไงของแกก็ไม่รู้ แกก็ไปแอบทำแท้ง ทำแท้งสมัยโบราณไม่มียาเหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นี่อุ้ยทันสมัยซื้อยามาสอดมั่งอะไรมั่งแป๊บเดียวง่ายใช่ไหม แต่โบราณนี่ไม่มี เดี๋ยวนี้มันง่ายไปหมดเลยเทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูลอะไรมันง่ายทำให้เด็กสมัยนี้ทำอะไรแบบง่ายๆโบราณเนี่ยยาก ต้องไปหาหมอตำแย หมอตำแยก็จะบีบ บีบท้อง เขาบอกว่าถ้าหากว่าบีบโดนแขนแขนจะพิการ เนาะถ้าบีบโดนตานี่ตาบอด ถ้าบีบโดนจมูกจมูกจะบี้ทันทีเลยคนเมืองว่าหูดังแมบเนี่ยฮะ อาจจะไม่มีดั้งจมูกจะยุบลงไปบีบโดนขา ขาก็จะพิการตอนนั้นอยู่ในท้องได้สามเดือน หมอตำแยก็เริ่มบีบ พอมันบีบมาทางขวาอาตมาก็โยกหลบทางซ้าย <laughs> เรื่องอะไรกูจะออกใช่ไหม กว่ากูจะเข้ามาเนี่ยมันยากนะเออเป็นแสนแสนนะก็จะเข้ามานี่เราเป็นหนึ่งนะนะ number one เนี่ยเรื่องอะไรกูจะออกใช่ไหม มึงเอาเข้ามาแล้วเรื่องอะไรกูจะออก นะบีบทางขวาก็โยกหลบทางซ้าย บีบทางซ้ายอาตมาก็โยกหลบทางขวาไม่มีทางหรอก มันบีบข้างบนเราก็ก้มหัวลงบีบข้างล่างเราก็ยกเท้ามันบีบมาข้างหน้าเราก็หันหน้าหนีไม่งั้นเดี๋ยวหน้าไม่งาม <laughs> ดั้งจะแมบ ก็หลบกันอยู่อย่างนี้บีบสี่ครั้งโยมจนกระทั่งว่าตกเลือดเป็นลิ่มเป็นลิ่มเป็นก้อนเป็นก้อนแม่อุ้ยคุณย่าก็ทราบ คุณย่าก็ไปคุยว่าเอ้ยแม่ของอาตมาชื่อบัวเขียวโบราณโบราณชื่อคนสมัยแต่ก่อนเนาะเออชื่อบัวเขียวเนาะ เอออีเขียวเอ้ยเนี่ยเราพูดกันอย่างนะภาษาโบราณ เออถ้ามึงจะไม่เอานะกูจะขอ ถ้าหากว่าเออเกิดแล้วมึงจะมีผัวใหม่มึงจะปิ๊กบ้านมึงก็ตามใจมึงเตอกูขอหลานไว้คนหนึ่ง เออแม่ของอาตมาก็ตกลงโอเคตามนั้นเพราะว่า คุณย่าขอ ก็ไม่ได้ไปทำแท้ง คุณย่าก็ยังไม่ละความพยายามไปบ้านหมอตำแยเป็นเพื่อนกันแม่อุ้ยหรือว่าคุณย่า